โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้ผมฟิลนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Point Blank นะครับ ก็ EP ที่18แล้วครับ โอเค มาเลยครับ ก็นี่ก็ เดินใหม่แล้วนะครับ
Okay, let's go.
โอเคเราดูคนเล่น ดอกเดียว มันมีเมื่อกี้ผมมีปืนแบบ <coughs> สเกลนะครับ เป็นปืนจากทีมฟอร์เทนที่เขาใช้อะ นั่นแหละช็อตกัน ตายหมด <coughs> สู้ๆอดทนอดทน
Bomb has been planted.
ไม่ได้อยู่ตรงนี้ คนสุดท้ายใกล้ความมาแล้วอู้ ดอกเดียว ไม่ใช่แล้วพี่น้อง
Mission failed.
เกินไป
Okay, let's go.
มา ฉันจะทำให้ศึกสนะสงครามบ้าง ปาระเบิด เฮ้ยพวกคุ้นๆละ มาเดิน ลืมไปโทษที ถอนคำพูด ได้แล้วหนึ่ง โอเคอย่างน้อยก็ได้หนึ่ง กระบาลแยกเลย เรียบร้อย แตกแล้วหนึ่งแตกแล้วหนึ่ง เหลือสอง
Bomb has been planted.
ต้องแม่น เออ เกินไป
Mission fail. Okay, let's go. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
เฮ้ยมันมาแล้ว ตามกันหน่อย โอ้ยังไม่มีคนตายแค่คนเดียว เจ๋ง มาเดิน โทษทีขอถอนคำพูดก่อน เป็นไงล่ะ ปืนไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
Bomb has been planted.
เฮ้ยปืนฉันโอ้ ใจเย็นหน่อย มา เอา นี่ต้อง พี่ฝนแล้ว
Bomb defused.
เยี่ยม
Mission success. Okay, let's go.
แล้วสโคปนี้ดี แค่จุดเดียว
Fire in the hole! Fire in the hole!
มือโปรต้องมีมาตรฐาน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บางทีแค่ของมาส่ง โอ้ยตกใจหมด ตกใจหมดเลยครับ เต็ม หลักฐานคาตาเลยโอ้โหเพ่นก่อน อย่านะอย่านะอย่านะ อุ้ยเห็นด้วย ไม่ทัน มันจะเฮดช็อตดีแล้ว ได้แล้วหนึ่ง เยี่ยม สงสัยทีมแดงฉลาดกว่าทีม น้ำเงินอีกนะ เฮ้ยข้างหลังระวัง
Bomb has been planted.
โอ้ ไม่แปลก ทำไมสู้ไม่ได้ มีแต่ของโปรทั้งนั้น
All right, let's move out. Fire in the hole! Fire in the hole!
เปลี่ยนปืนเป็นปืนแล้ว เยี่ยม หัวใส
Headshot.
โดนแล้วดอกเดียว อย่านะเว้ย มีอันตรายอยู่โอ้โห เอ้ยเฮ้ย ทั้งเกมรอดอยู่2 คน เฮ้ยไม่ธรรมดา
Okay, let's go. Fire in the hole.
เกือบแล้วเกือบแล้ว ดอกเดียวเต็มเต็มหัว โอ้โหฝักเลยเหนียวขนาดนั้น ไม่ใช่ข้าวเหนียวเตี่ยนั่นนะ เฮ้ยไม่ใช่ละ ก็ยิงมันดีรออะไรฮะ มัวแต่รอ
All right, let's move out.
มาเดี๋ยวจะช่วยดู โอ้โหดอกแรกก็ไม่เป็นไร ดอกต่อไปโดนแน่ ออกมาจากตรงนั้น อย่านะเว้ย ไม่ได้ช่วยเราด้วย ได้แล้วดอก ปฐมพยาบาลมาเร็ว เอาเยี่ยม ไม่ไหวแล้ว เยี่ยมได้ทั้งสองอันเลย นี่อยากโดนใช่ไหม เอาเข้าไปเพื่อนเอาไปเลย สุดท้ายแล้ว
Okay, let's go.
สุดนี้แน่
Fire in the hole. Fire in the hole.
ยี่มาซะแรง แอบเป็นสายลับ
Fire in the hole. Fire in the hole.
เนียนแล้วจับ แต่จับไม่ได้ อยากโดนใช่ไหมโอ้โหโดนเต็มๆเลย อยากโดนแต่กลับตาย โดนตรงกระบาลด้วย ระวังระวังโหมีเพียบเลย เดินเข้าไปโง่ทำไมเนี่ยเรียบร้อย ตายแล้วสอง เหลืออีกสาม เยี่ยม เยี่ยมไปเลยเพื่อน <laughs> ลูกมันค่า17ดูมัน เรียบร้อยเราชนะแล้ว
Blue team win.
เยี่ยม ได้พอยต์505ดูก่อนในกี่นาทีแล้ว โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ